สามสองหนึ่ง ต้องเปิดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวนะเราต้องคุยภาษาอะไรเขา
ก็แบบนี้แหละ
ได้ไหมคะได้ไหมคะแม่ชี
แต่แบบไม่มีคำแบบหยาบคายก็พอเนาะแม่เนาะ
ได้อีดอก
แบบกูรู้อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาอย่างเงี้ยไม่อุ้ยอ๋อนี่มาถึงแล้ว
ว้าย วันนี้ดีใจมากที่จะได้มาหมอยพี่บิวหลังจากที่สึก
ค่ะ อือหือ
เนาะคือต้องบอกว่าตัวนั้นทุกครั้งที่ได้คุยพี่บิวเนี่ยจะได้อะไรมาตกตะกอนในความคิดตลอดเลยวันนี้ก็เลยขอโอกาสแบบเก็บเป็นคลิปเผื่อว่าไม่ใช่แค่ตัวนัทที่จะได้ก็คือคนดูก็จะได้แบบได้อะไรไปด้วยอย่างแรกคือ
อือหือ อะไรแม่
โอ๊ย ยังไม่ชินตาเลยต้องบอกว่าเมื่อก่อนพี่บิวก็คือตัวจี๊ดตัวแซบจึ้งมากนะคือบางคนที่แบบอาจจะมาเห็นตอนนี้อาจจะงง
นึกสภาพไม่ออกแล้ว
เมื่อก่อนคือสวยมากเอาง่ายๆก็เป็นดีกรีแบบว่า รองมิสทิฟฟานี่เป็นแบบโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเนาะเป็นพิธีกร เป็นหลายอย่างมากเป็นนางแบบเป็นอะไรอ่ะนึกออกไหมแบบ
เออ
คือตอนไปบวชอ่ะก็เข้าใจได้ว่าต้องไม่แต่งตัวแต่ว่าสึกแล้ว
อ่าอ่าอ่า
ก็ยังไม่แต่งตัว
ก็ยัง
มันยังไงนะแม่เมื่อก่อนเราแบบมีนัทบิวตี้ไง
อ่าอ่าอ่าความคิดมันเปลี่ยนนิสา
อ่า
คือเรามองมันไม่สำคัญละ
อืม
มันไม่สำคัญคือเราไม่รู้จะไปสวยแบบไปทำไมคือเมื่อก่อนเราอยากให้คนอื่นมายอมรับเราแต่วันนี้เรายอมรับจากตัวเองว่าฉันไม่ต้องแต่งให้คนอื่นมาชมฉันว่าฉันสวยฉันอะไรฉันคือคุณค่าฉันไม่ได้อยู่ที่แบบรูปลักษณ์ภายนอกมันอยู่ที่ข้างในใจมากกว่าเราก็เลยเลือกที่จะแบบ
อืม
สลัดกรอบความคิดเดิมๆของเราออกอุ้ยทำไมคนนึงเขาดูดีจังเขามีนั่นมีนี่มีนู่นทำไมเรายังไม่มีทำไมวันนี้รองเท้าเราไม่ค่อยสวยเท่าเขาเลยอะไรเงี้ยมันคือเป็นการเปรียบเทียบหมดเลยแต่วันนี้เราไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครเลยเราเริ่มจากตัวเราเนี่ยพยายามสลัดตรงนี้ออกไปเรื่อยๆแล้วมันเอ้ยมันเอ้ยมันก็
อืม อ่า ฮะ
happy นะ
อืม
มัน happy ที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบอะเราก็คือเราเราก็แค่เป็นเราในแบบของเรามันก็แบบสุขใจแล้วประมาณนี้
จะพยายามนะจะเข้าใจบางเรื่องเราเข้าใจแต่อาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่า
ใช่ต้องค่อยๆทำ
ใช่เอางี้ย้อนย้อนกลับมาก่อนว่า พี่บิวไปบวชมาประมาณ
สองปีครึ่ง
สัก อ่ะสองปีครึ่งเริ่มจากตอนนั้นก่อนว่าบวชทำไมนะ
บวชทำไมคือมันมีหลายเหตุผลหลายปัจจัย แต่สิ่งที่ทำให้ตัดสินใจบวชก็คือว่าเราเห็นความแบบ เสื่อมโทรมของสภาพร่างกายของย่า
อ๋อ
คือคุณย่าเขาป่วยมาประมาณแบบสามเดือน ไปหาหมอตลอดแต่ว่าหมอบอกว่าไม่เป็นไรนี่ไม่เป็นอะไรร่างกายไม่ได้เป็นอะไรคือตรวจไม่เจอโรคไม่เจออะไรเลยย่าไม่รอดแน่เลยปีนี้ปีนี้เราก็แบบสะเทือนใจอ่ะแบบ เฮ้ย คนเรามันมันแค่นี้จริงๆเนาะมันก็เห็นแบบเหมือนสัจธรรมแบบเราแบบทำยังไงดีในฐานะหลานอะไรเงี้ยเรากลัวคุณย่าจะเสียก่อนเราก็เลยแบบเอออยากบวชเนาะส่งผลบุญอุทิศให้คุณย่าเพราะเป็นสายเลือดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นจุดหลักที่ตัดสินใจอ่ะบวชก็บวชตอนแรกบวชไปได้ประมาณสองอาทิตย์คุณย่า
อืม
เดินได้คุณย่าหายหายเลยนะหายแบบเดินได้ทุกวันนี้ก็ปกติเลยแล้วก็เลยแบบ
ว้าย ทุกวันนี้ก็ยังอยู่
อยู่
ว้าย
แต่มันก็อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะมันก็อาจจะแบบส่วนหนึ่งที่เราแบบตั้งใจปฏิบัติให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรท่านอะไรต่างๆแล้วก็อืม บวชต่อแล้วกัน
อ่า
คือบวชต่อเพราะว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณย่าอย่างที่สองคือเห็นใจเรา
ฮะ
ในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเรื่องนิสัยอะไรของเราเรื่อง
อืม
ความผิดที่เราเคยทำผิดพลาดไปในอดีตที่เราแบบเลือกที่จะมองข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนแรกหนึ่งเดือนแล้วขอคุณแม่เพิ่มเป็นสามเดือน
อืม
แล้วก็ขอเป็นหกเดือนแล้วก็บอกว่าขอบวชไปเรื่อยๆแล้วกันเพราะยังไม่รู้จะสึกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยยังยังหาเหตุผลที่จะสึกไม่เจอ
อืม แล้วพอบวชจริงๆมันเหมือนที่คิดไว้ไหมฮะ
ไม่เหมือนเลยเพราะเราคิดว่าแบบบวชนี่คือแบบสบายไปนั่งสมาธิแล้วก็แบบไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยแต่พอเราบวชปุ๊บเนี่ยท่านแม่ชีไตท่านก็แบบให้เราแบบปฏิบัติแบบจริงจังมากคือเข้ากรรมฐานแบบคือนั่งจนรู้สึกเหมือนเรา
อืม อืม
ไฟลุกทั้งตัวนะแต่ห้ามเราขยับให้ทนกับความทรมานของสังขารคือกับว่าใช้ชีวิตแบบสบายมาเยอะแล้วอยากให้ลองใช้ชีวิตแบบลำบากก็จะสอนธรรมะเราให้เห็นว่าเห็นไหมการแบบ
อืม
เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นยังไงแค่ร่างกายเราเป็นแค่นี้เรายังแบบทนไม่ได้เลยแล้ววันที่เราเจ็บป่วยอะ
อืม
สภาพจิตใจเราอะมันจะเป็นยังไงท่านก็สอนคือได้ความรู้เรื่องธรรมะจากท่านเยอะมาก
อื ม อืม
มันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านแม่นะคะที่ให้ความรู้
เลิศ ฮะเราต้องบอกว่าพี่บิวเป็นคนที่ไปบวชแบบ บวชแบบปฏิบัติจริงๆเนาะ
อือหือ
สถานที่ที่พี่บิวไปอ่ะคือตัวนั้นเองก็เคยไปอยู่ประมาณแค่วันเดียวจะบอกว่าแบบปฏิบัติแบบโหดมากก็คือไม่ไม่ใช่ว่าจะอวยเพื่อนนะแต่หมายถึงว่าพอเห็นพี่บิวไปบวชแล้วก็ไปอยู่ตรงนั้นแบบปฏิบัติจริงๆอ่ะอ๋อพระที่เราเจออะเหมือนแค่เปลี่ยนชุดอะนึกออกไหมแต่ของพี่บิวมันคือแบบ สุด
อืม
มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
นิสาอาจจะไม่ได้เห็นตอนท่านปฏิบัติก็ได้
อืมคนดีอีกโอเคหมาเลยอันนี้บาปเลยเหรอ
หรือเปล่า <laughs> มันก็เหมือนคนทั่วไปอะสังคมเรามีทั้งแบบ ใช่ไหมที่แบบคนที่แบบปฏิบัติจริงกับคนที่แบบ
อืม
หาเงินอะมันมีเยอะนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเพิ่งไปตัดสินอะไรแค่แบบเปลือกนอกหรืออย่าเพิ่งไปศรัทธาใครแบบอุ้ยศรัทธาคนนี้มากเลยอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปศรัทธาในตัวคนให้ศรัทธาในคำสอนดีกว่าคำสอนที่มันแบบจรรโลงสมองเราจรรโลงจิตใจเราให้เราแบบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย
อืม แล้วก็ระหว่างที่พี่บิวบวชมันจะมีครั้งหนึ่งที่นะโมโหมาก
อ่าโมโหพี่ใช่ไหม
โมโหพี่บิวด้วยที่แบบเป็นคนดีเกินอ่ะมีวันหนึ่งนางโทรมาบอกว่า nisa ลบคลิปได้ไหมฮะลบทำไมเกิดอะไรขึ้น
โดนแบบว่าทาง
ใครมันเป็นใครพูดชื่อมันออกมา นั่นแหละ อยู่ๆก็มาบอกว่าให้พี่บิวอ่ะหยุดเผยแพร่คำสอนใดๆ แล้วก็หยุดแอบอ้าง เพราะว่านางเป็นกระเทย มาบวชแล้วเรียกตัวเองว่าเป็นแม่ชีอ่ะ
อือหือ
ไม่ได้ แล้วก็พอจะเป็นเรียกว่าตัวเองเป็นพระ ก็ไม่ได้ เพราะว่าผ่าแล้ว
อ่าฮะ
ต่างๆ หยุดแอบอ้าง แล้วใช้คำนี้ แล้วซึ่งด้วยความที่นัทไปเห็นว่านางอ่ะ ปฏิบัติจริงๆ แล้วนางก็เผยแพร่คำสอนที่มันไม่ได้ว่าแบบให้คนบูชาให้คนแบบงมงายใดๆเลยนะ ทั้งที่นางก็คือแค่อยากบวชอยากปฏิบัติก็ยังไม่มีที่ให้นางอ่ะ นี่ก็ร้อนเป็นไฟ ไม่หนูไม่ลบ จะทำไม เดี๋ยวหนูจะไลฟ์เดี๋ยวหนูจะแฉมเอง และเย็นนี้ก็ยอม ไม่ต้องไปโมโหเขา พี่ก็ได้เรียนรู้อะไรเพิ่ม
คือเราก็ย้อนมามองที่ตัวเราก่อน
ดูดิ
อ่ะมันคือเรื่องจริงนะว่าเฮ้ยก็เราก็เราก็ประหลาดจริงๆอ่ะเป็นแบบนี้แล้วเราก็เข้าไปอยู่ในจุดที่มันไม่เคยมีมาก่อนมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราทุกคนอยากจะได้อะไรที่มันชัดเจนในตัวเราเราอยากจะได้การยอมรับด้วยพอเราเข้าไปปุ๊บแรกๆเราก็เลือกที่จะแบบว่าสอนธรรมะอะไรต่างๆก็เป็นธรรมะของพุทธเจ้านี่แหละค่ะ
อืม อืม
สอนไปสอนมาท่านอาจารย์ก็พาทำนะท่านท่านไม่ชีไตรอะค่ะพอทำไปสักพักปุ๊บเพจมันดังเป็นที่รู้จักแล้วญาติโยมก็ แบบสนใจเยอะสนใจเยอะมากจนไปเข้าหูของ พระผู้ใหญ่คือมันมีหลายฝ่ายมากที่มาพูดแบบว่าแนะนำอุ้ยต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะพระท่านนี้บอกมาอย่างนั้นอย่างนี้เราก็ได้แต่ทุกข์ใจว่าเฮ้ยเราจะยังไงคนนั้นก็ว่าเราอย่างนี้คนนี้ก็ว่าอย่างนี้งั้นก็จบที่ตัวเราเราไม่อยากเป็นจุดเป็นหรือเป็นสาเหตุที่ทำให้มันต้องเกิดความขัดแย้งกัน
อืม
พี่ก็เลือกว่าไม่เป็นไรฉันทนได้แล้วฉันรู้ว่า มันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงของฉันแล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันจะจบปัญหาได้จริงๆเพียงแค่เรายอมถอยออกมาแล้วก็ทบทวนตัวเองดูก่อนว่าเออเราเราพลาดตรงไหนเราไปล้ำเส้นเขาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอะไรที่ที่เขาเตือนอ่ะมันมันเป็นผลดีกับเราในด้านไหนได้บ้างเออเขาเตือนเรามันก็เป็นข้อดีอีกแบบนึงนะอะไรเงี้ยให้เราแบบอย่าโตเร็วเกินไป
อืม อืม
เพราะบางทีการที่เราโตเร็วแบบก้าวกระโดดมันอาจจะมีจุดโหว่ที่เราแบบแทบไม่รู้เลยว่านี่คือจุดโหว่ที่ทำให้เราแบบสามารถโค่นล้มลงมาได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถอยลงมาแล้วก็มาเริ่มดูทีละช่องทีละช่องทีละช่องใหม่อย่างเงี้ย
อันนี้คือเหตุผลที่สึกปะเรื่องนี้ปะ
เป็นหนึ่งเหตุผลหลักที่เรารู้สึกว่า เราออกมาข้างนอกก็ได้เราไม่จำเป็นจะต้องไปแบบอยู่ในฐานะของนักบวชเพื่อทำให้หลายๆคนมาคอรหาเราเพราะจริงๆแล้วพวกนั้นก็มันก็แค่สิ่งสมมุติน่ะเป็นพระเป็นชีเพื่อให้สังคมยอมรับ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ได้ต้องการความยอมรับจากสังคมอยู่แล้วเราก็แบบเฉยๆของเราเราแค่แบบอยากยอมรับตัวเองมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วสรุปอะไรทำให้พี่บิว <coughs> สึก
พ่อแม่
อืม
อือฮึคือเราปฏิบัติไปเราก็อุ๊ยเราไอ้นั่นเราก็ละได้ธุรกิจการงานเพื่อนฝูงเราแทบไม่ติดต่อเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ครอบครัวเราก็ไม่ได้ติดต่อเลยนะคะแต่มันก็อยู่ในใจว่าเฮ้ยเรายังไม่เคยทำหน้าที่ลูกที่แบบว่าอยู่กับพ่อแม่ไปดูเออแม่จะกินอะไรจะทำอะไรแบบเช็ดบ้านทำบ้านช่วยแกคือแบ่งเบาภาระพ่อแม่เรายังไม่เคยทำเลย
อืม
เราก็รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งพ่อแม่ไม่อยู่แล้วอะเราเราจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเราจะเสียใจไหมว่าเราทำไมไม่ไม่กลับไปทำก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อันนี้ก็อยู่ในสมองปีนึงเลยนะเออแบบออกไปดีไหมกลับไปหรือจะไปบวชแถวบ้านดีไปบวชแถวบ้านแล้วจะยังไงแล้วจะไปทำงานบ้านแล้วพ่อแม่จะเกรงใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีอีกหลายๆเหตุผลมารวมๆกันก็สึกแต่หลักๆเลยคือเรื่องของพ่อแม่ที่อยากกลับแบบไปใช้ชีวิตกับท่านก่อนสักระยะหนึ่งอะไรเงี้ย
ฮะอ่ะแล้วสึกมาพี่บิวจะใช้ชีวิตยังไงนะเพราะว่าตอนนางบวชนางแบบเอาทุกอย่างที่เป็นสิ่งแปลกปลอมออกจมูกออกนมออกหมดเลย
คือไม่ได้อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอ่ะชีวิตพี่มันแปลกหนึ่งคือเหมือนกำลังตามหาอะไรอยู่ตลอดตลอดเรื่อยๆอ่ะครั้งแรกเลยคือตามหาเงินเพราะเราอยู่ในครอบครัวที่แบบไม่ได้ร่ำรวยคือก็แบบปกติผิดพอสมควร
ฮะ อืม
ตามหาเงินพอตามหาเงินเสร็จปุ๊บก็ตามหาความสุขอุ้ยความสุขคืออะไรจำได้ไหมช่วงหนึ่งที่เราแบบตามหากันความสุขคืออะไรนู่นนี่นั่นพอตามหาความสุขเสร็จปุ๊บอ้าวความสุขมันก็ไม่ไม่ไม่เที่ยงนี่มันอยู่ได้ไม่นานก็เลยไปคิดหาไปตามหาความจริงสัจธรรมของชีวิตคืออะไรก็ก็ลองไปบวชพอไปบวชเสร็จปุ๊บเออเราก็พอที่จะแบบเริ่มเห็นแล้วมันคืออะไรพอไอ้เห็นความจริงนี่แหละค่ะแล้วเราไปถอดอะไรต่างๆออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับไปทำเหมือนเดิมไม่ได้ก็เลยอยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบที่ต่างจังหวัด
อืม อ่า อืม
กลับไปแบบลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำอย่างเช่นทำสวนทำไร่ทำนาปลูกผัก
อืม
แล้วก็อยู่กับพ่อแม่ได้ใช้ชีวิตช่วงหนึ่งที่อยู่กับพ่อแม่
แล้วพี่บิวจะมีแฟนไหมฮะ
ไม่มีสิแม่
อ่ะก็ลองถามตอนนี้สึกแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆก็ไม่อยากจะพูดออกไปเลยเนาะพูดแล้วมันทำไม่ได้แล้วพูดว่าไม่มีแล้วอยู่ๆมีขึ้นมาทำไงอะคือเอาว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะแบบคลองโสดไปตลอดตอนนี้นะคะ
ตอนนี้อืม
อ่า
ใช่ไหมนะชอบคำพูดนี้มากมันจะนึกถึงตอนหนึ่งที่คนชอบถามว่าจะบวชตลอดชีวิตเลยไหม
อืมอืมอืม
นางก็ใช้คำพูดที่ว่าความคิดตอนนี้คิดว่า
อือหือ อือหือ
เพราะว่าคนเรามันเปลี่ยนทุกวันอืม
เปลี่ยนแปลงได้เสมออันนี้คือเรื่องจริงอะไรที่ไม่ในวันนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ใช่ในวันข้างหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คนเราเปลี่ยนทุกวัน
ใช่ใช่
แล้วหนูชวนพี่แบบนานๆที่มาแบบแต่งตัวเปรี้ยวๆไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยทำคลิปได้ไหม
ได้ได้แต่ต้องไม่โป๊
โห ตั้งแต่ไปบวชมาจนสึกมาตอนนี้ พี่บิวว่าพี่บิวเปลี่ยนไปแค่ไหน
เอาจริงๆนะเหมือนเกิดใหม่
อืม
เหมือนแบบมาเกิดใหม่เป็นแบบอีกคนนึงอะไรเงี้ยที่แบบแทบจะไม่เหมือนอะไรแบบเหมือนเดิมเลยอะไรเงี้ยค่ะใช้ชีวิตในแบบใหม่ลองดูใช้ชีวิตที่แบบเราคิดว่าอยู่กับความจริงไม่ต้องฟุ้งเฟ้ออะไรมากมายอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นการทดลองใช้ชีวิตในรูปแบบนี้อยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันมันมันก็ชอบนะมันก็ลำบากจริงแต่ว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำ
อืม ถ้าถ้าจะเอาแบบสักแง่คิดสักข้อสองข้ออะไรเงี้ย
อือหือ
ที่ตอนนี้พี่บิวยึดไว้ดีกว่า
แง่คิดแรกเลยคือที่เราได้คือเราอย่าไปยึดในตัวบุคคล
อืม
อย่างที่สองก็คืออยากให้อยู่กับปัจจุบันฟังดูเหมือนง่ายแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของวาจา
อ่า
ทุกวันนี้คือคนอะใช้คำพูดคือยังไม่รู้อะไรจริงอะแต่ว่าเราใช้คำพูดของเราไปตัดสินหรือบางครั้งเราคิดว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือเรื่องจริงที่เรารู้มาก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจต่อให้เราตัดสินใจได้แล้วว่าเขาคนนี้ผิดจริงเราก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรที่จะไปว่าเขา
อ่า
ถูกไหมคะปล่อยให้มันเป็นเรื่องของกรรมจัดสรรไปหรือเป็นเรื่องของกฎหมายจัดสรรไป
ค่ะ เนาะ
สามสิ่งที่อยากฝากไว้ค่ะ
เลิศ
เออเดี๋ยวอยากถามnisaอย่างหนึ่ง
ว่า
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบคาใจมากแล้วแบบว่าคือเวลาเราไปบวชอ่ะเราก็จะรู้รู้สึกแบบนิดนึงอ่ะมันมันต้องรู้สึกอยู่แล้วคือเราทิ้งให้น้องอ่ะแบบเออแบบทำงานอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออแบบน้องแบบมีอะไรอยากจะพูดไหมอะไร
อ๋อ เอาจริงๆ คนเจอหนูอ่ะจะชอบถามว่าแบบพี่บิวทำ pherone อยู่ไหมใดๆ อันนี้คือไม่ได้ว่าพูดเพราะอยู่ด้วยกันต่อหน้านะคะ ก็จะบอกทุกคนเสมอว่าแบบปกติค่ะก็ยังอยู่ในหุ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าไม่มีนางเริ่มต้นตอนตอนนั้นอ่ะ ก็ไม่มีก็ไม่มีทุกวันนี้แล้วก็ไม่รู้สิไม่ไม่เคยมานั่งคิดเล็กคิดน้อยมาเออนางนางก็พูดตอนที่นางจะไปบวชนางบอกว่าไม่ไม่ไม่เอาหุ้นแล้วใดๆนางจะไปเลยหนูก็อีป้ามึงไม่เอาก็ไม่ต้องเอาแต่ว่าเอาเงินเนี้ยไปเข้าไว้บัญชีชื่อพ่อชื่อแม่ก็ได้จนในบ้านที่บอกว่างั้นก็เข้าชื่อบัญชีพ่อหล่อนไปเลยเพราะว่าเกิดวันหนึ่งต้องใช้เงินอ่ะมันจะได้แบบยังมีอยู่อะไรเงี้ยอืมอย่างอย่างที่พูดตั้งแต่แรกเลยว่าดีใจที่แบบได้คุยใช่
มามันก็ดีใจมากๆที่ได้มารู้สึกแบบโชคดีที่แบบเออเรามีแบบ
อืม
เรามีเพื่อนแบบนี้แบบ
แล้วหนูอ่ะทำป้ายไหนเล่าซีเอาไว้แล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมเป็นรายการที่แบบคนแบบรอมากแล้วยิ่งคนรู้ว่าพี่บิวสึกแล้วอ่ะ
นัด เอ่อต้องทำใช่ไหม
คนยิ่งอยากให้มาจริงๆแต่หนูว่ารูปแบบรายการหนูว่ามันคงโตขึ้นไปพร้อมกับเรา
คือ เป็นรายการให้ธรรมะ
เป็นเสียงระฆังเป็นเสียงอะไร
สวัสดีค่ะสายที่โทรเข้ามาวันนี้คุณอยากแชร์เรื่องอะไรในชีวิตที่พบเจอและสำหรับวันนี้รายการแสงธรรมนำใจก็นำพาคุณผู้ชมมาสู่ช่วง <laughs> นาทีสุดท้ายของรายการแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ธรรมะสวัสดีค่ะ